อ๋อไปจองแล้ว แป๊บเดียวชั่วโมงครึ่ง
เรามาถึงกันแล้วนะคะ สวนหลวงทัยแคมป์ปิ้งนะคะเขาก็จะมีห้องน้ำให้ อันนี้เป็นทางเดินของเรา ก็มีร้านค้าสวัสดิการตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นทางเดินของเรานะคะ ก็จะเป็นเต็นท์ เราจองไว้บ้านกลางน้ำนะคะวันนี้ เดินข้ามสะพานมาเลยโอ้ยน้ำน่าเล่นมาก บ้านกลางน้ำนะคะ ว้าว เฮ้ย อย่า นี่นะคะจะเป็นบ้านเรานะคะคันนี้ ก็เดินขึ้นไม้มาเลย ว้าว เฮ้ย ถึงแล้ว ว่า
เตียงไอ้เต้นเดียวอยู่
ฮะ
มีเต้นเดียว
เออ
โอ้หลงดาวตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวลื่นนะ เออขึ้นมา เก่งมาก
ไม่หนังไง
สวนหลวงไทย ว้าว
นี่เรียน
นี่นั่งเก้าอี้
เฮ้ย
เร็ว
เย็นดีนะ นอนก็ได้นอนเล่นก็ได้ถ้าไม่นั่ง
เอาที่นี่ก่อน เอา เล่นไม่ลงไหนไม่ขึ้นไหน
สะใจเลยค่ะเนี่ยเล่นสะใจแน่ ปิดไว้พี่จะปิดไหมหรือว่าจะถ่ายไว้ก่อน
หืม
กลัวเปียกน้ำนะพี่นะ
เออ อะไร
กลัวเปียกน้ำไปหมดเลย ไม่กล้าเล่นน้ำชวนเล่นน้ำก็ไม่เล่นไม่กล้าลงกลัวเปียกไปหมด อุ้ยอุ้ยน้ำแรง
เขาว่าช่วยชีวิตคนหรือเปล่า
แล้วอุ้มไม่ใช่คน
บอกแม่มานั่งดูดิ ค่อยนอน ก็บอกแม่มานั่งตรงนี้ได้ดู
พี่อย่าเพิ่งจอดตรงนี้ก่อน
แม่ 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 มานั่งนี่มาดู
ฮะ ดูดิ ฮะ กันน้ำ ฮะ นอนอยู่เนี่ย นี่ นอนอยู่นี่ เนี่ย เนี่ย
ออกบอกว่าเดินออกมาดู ให้เดินนะ
เห็นไหม เห็นตีนไหม
ให้เดินมาไม่เดินมา ลุกขึ้นยัง มาลุกขึ้นยัง ไม่ลุก ไม่กล้ามาใกล้น้ำ
ตัว น้ำเย็นนะ แต่ไม่เย็นมาก
นั่งดูน้องอยู่
เรือมาเรือมา
เรือมาแล้ว เข้าท่าก่อน
เข้าท่ากันเรือมา
เรือเริ่มมานะครับ น้ำใสมาก ลงได้ไหม
ถีบหน่อย
จะได้ ไหนคุณ
จีบหน่อย
อยากกินน้ำอ้อยเลยนะ
โอ้ยจิบโอ้ยกินโอ้ยน้องไปเล่นน้ำก่อนนะแม่
เลือกชูชีพได้ ขนาด
เอาแบบพอดี
นี่คือรถ ที่จะพาขึ้นไปข้างบน มีอีก <laughs> 9 คนไหมพี่ ขึ้นกระบะไป
พี่มันเด็กไปไหม มันเด็กไปไหม
ได้
พี่ถือ
ไหนใส่ตรงไหนอะ
ใส่นี่ไง
ไม่ใช่
ฮะ
แขนอยู่ไหน
ฮะ
แขนก็ใส่ในรูนี่
ได้ไหม
ตีน้ำแกงเอาขอนได้ปะ
ได้ไหมดูเอาเดียวกันนี้
ได้ รัดตัวดิ เอาหมวก เบาดี กันกระแทก
อ๋อไอ้ล่องแก่งนี่เขาไม่ต้อง save ขาใช่ไหม
กี่นาทีแล้ว
กี่นาทีอะคะน้อง
ครับ
ประมาณกี่นาทีคะ
2 ชั่วโมง
โอ้โห2 ชั่วโมง
เหนื่อยเลย
ตีตั้งหา ตีตั้งหาตั้งไว้ทำไม
กลับตั้งมาเลย
โอ้โห
สีเหลืองอย่างเดียวของผม
สีแดงไม่เป็นทีมเดียวกันละหนึ่ง
ก็คนละทีมนะไอ้ก็แข่งไอ้นั่นกันไง แข่งแดง
ถ้าน้องอุ้มไม่นั่งกับพี่คนละลำ
ลำเดียว
ไม่เอา อุ้มนั่งคนละลำกับพี่
Let's go จับไว้นี่ไปดิ จับไว้ดิจับไว้นี่เดี๋ยวมันขึ้นเขา
จับอยู่
มันไปเขาศูนย์ยังได้ไหมไอ้เขาอะไรมันก่อนเขากลม เขากลมมาเลยว่าจะขึ้นสูง
อย่าบอกนะว่าจะเอาเรือก่อน
<laughs> จริง อ๋อนักอยู่เด้อ
หาอีก
ถูกยกเองอะ
เดี๋ยวเขายกเองเขาให้เขาส่ง
ใช่เหรอ กี่ลำครับ
ไม่เขาคงไม่ได้เอาขึ้นมาทุกลำหมดนะ
อ๋อมันไม่พอใช่ไหม
อ่าน่าจะไม่พอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ปีนขึ้น
นั่งนั่งนั่ง
เล่นมาวะ
ไม่บอกเมื่อกี้ด้วยไม่ขับไปข้างหน้า บ้านมาเลย ที่เดินด้วย
เออ เดี๋ยวต้องไปมกไปเลย
กระบะปิดกระบะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
อ๋อมารับ
มารับคน
ถึงแล้วนะคะ เป็นที่ล่องแก่งน่าจะเป็นที่เดียวกับพัทลุงก็จะใช้ น้ำเดียวกัน เราจะไปล่องแก่งกันนะคะวันนี้ พัทลุง อันนี้เป็นของสวนหลวงทัยแคมปิ้งนะคะ หลวงไทย
มาเดียว เขาให้เกียร์เอาไป
น่าจะอันเดียวไหม อุ้ยดอกหญ้าพี่
ให้ไงวะ
ไปพี่
ไปได้หมด
ไป นี่พี่ขึ้น
น้องไปก่อนดิน้องไปหน้าดิ
เดี๋ยวค่ะอุ้มพี่เป็นคนท้ายอุ้มคน
ก็น้องอยู่หน้าน้องไปก่อน
ก็รู้ว่าเดี๋ยวอุ้มถือเองพี่พาย
ลำไหน
น้องสองคนลำน้องเลย
ลำนั้นเอาน้องคนนี้ก่อน
เอาสองคนนี้มานี่เลย
เดี๋ยวเอาไว้
เร็ว ต้องให้น้องมาเลย
เอาเร็ว
เอาไปเลยเดี๋ยวไปเลย
ดูหมอไป
น้องมานั่งลุกหน้าครับ น้องมาลุกหน้าเลย
ดูก็ติดกิ้วเลยเอา
ไปมือไปเองเรา
ไหนวะ
ไม่มือไปกัน
พี่ก็นั่งข้างบนอ่ะ นั่งได้ไหม
อย่างเมียน้ำหน้าไม่มือ
ตอนนี้ไปรอที่น้ำ
แต่ถ้าไม่ถนัดก็นั่งข้างบนก็ได้
น้ำนิ่งนะน้ำนิ่ง
ไปรอน้ำมันไม่ได้เลย
เอามาเลย
ไปลุยกันเลย
มือปีก็ไปกันได้
ก็จะอะไรวะ
ไปตามไหนไปทางไง
ไปนู้น
ฮะ ไปนะคะ ไปกันเลยฮะ
มันเร็วมากเนาะ เร็วมาก
พี่ไม่ต้องเร็วธรรมดา
ไปตามน้ำอ่ะ
ไปธรรมดาธรรมดาพอ
มันปวด
พี่เบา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  พี่เดี๋ยวไปชนนะ ระวังระวัง ว้าว
เบรกได้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้ามา
เดี๋ยว
แล้วหัวเรือเราก็ได้ปักไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะหนึ่ง
มันไม่ก่อน
ทางนู้นก็กำลังจะมานะคะนี่นะคะเราก็ปักหัวเรือไปแล้วนะคะโดยไม้พายฝีมือชั้นยอดของเรา
เอาคอนเทนต์
<laughs>
นอนได้ไหมนอน
น้ำแรงเปล่าน้ำแรงบอกนะจะได้ลุกขึ้น
แรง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 
น้ำแรงนะคะ
ระวัง
เฮ้ยพี่เอา ถูกต้องถูกต้อง ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ทำไทยไหม
ไปเลยครับยกไปเลย
โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เต็มเรือเลย พี่เต็มเรือเลย
ฮะ
น้ำเต็มเรือเลย
อะไร อะไร
น้ำเต็มเรือเลย ฉันพูดมาเจอชะตากรรมสองคน
เดี๋ยวดูไลน์ก่อนก็รอจริงอ่ะ
เรารอแถวนี้ไหมพี่
ไลน์
พี่ทางนี้ไหมทางนี้ พี่ระวังนะ ต้องลงอะต้องลงเอาออก ไป ชะตาพี่รอแถวๆนี้แหละรอก่อน
เดี๋ยวก็ต้อง มาวางลายตรงนี้ใหม่แน่เลยนะ
เออใช่
เป็นจริง
พายมาสักประมาณ1 ชั่วโมงนะ ข้างหน้าเป็นเซเว่นนะคะทุกคน เซเว่น ก็มีเซเว่น ทุกคนก็แวะเซเว่นกันหมดเลยนะคะ สามารถซื้ออะไรได้ แวะก่อนนะคะ แวะก่อนนะพี่
ไอ้วอนั่นอยู่ไหนนะ
นั่นนะ
แกงเงา
เซเว่นอีเลฟเว่น
นั่นโทรศัพท์มีสัญญาณไหม
มี
หวานไหม เอาโทรศัพท์มาให้แกไหม
แม่เอามาอยู่ ก็จะมีน้ำลูกชิ้นขายนะคะเป็นจุดแวะ ระหว่างทาง ใครเหนื่อยนะคะก็แวะพักก่อนนู่นนู่นนู่น น้องเบาน้องเบา
ทำไงวะ
นู่น แวะพักก่อนนะคะ พี่แวะไปทางนู้นก่อน
กินได้นะ โอนได้สแกนได้
มีเบียร์ขายไหมคะ
มีครับ
เอาไหม จุดพักนะคะ
เออจัดเรียนได้นะ เงียบไปเดี๋ยว เงียบเลย เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวตอนมาที่กี้มีใครมั้ย ฮะ
ได้ไหมวะ